สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มาเล่นเกม CS:GO นะครับผมนะ วันนี้เรามาโชว์มีดคาราบิตDopPlerนะครับ นี่ครับนี่คาราบิต <laughs> คาราบิตDopPlerครับผมนี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมควงให้ดูนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันบังมือแก
เออมันบังมือนะ
ต้องมาแล้วถือกล้อง
ลูกนี้นะครับลูกนี้
นี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะการควงคาราบิตครับผม DopPler ฮะ
การกลัว
ครับผม
การ
DopPler ฮะ ไอ้คนที่อะไรไปไปครับแหมวันนี้จบจบคลิปแค่นี้ครับกับ
ฝากกดไลค์ตามด้วยแชร์ด้วยครับ
อย่า
ฝากกดไลค์ subscribe ด้านล่างหน้านี้ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ครับ ฝากกดไลค์ให้คาราบิตDopPlerเล่มนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยดูดู โอ้ยเหี้ยตกครับผม DopPler